ค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นความรุนแรงและสะเทือนขวัญผู้คนในสังคมไทยก็คือเหตุการณ์ฆ่ายกครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกฆ่าพ่อแม่และพี่หรือว่าลูกคนสุดท้องฆ่า พ่อและแม่เช่นเดียวกันนะคะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังต้องรอการตรวจสอบแต่ว่าสำหรับสายตาของนักอาชญาวิทยาที่ติดตามความรุนแรงในครอบครัวระบุว่าแรงกดดันที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว และ เรื่องของความพยายามที่จะเน้นความสำเร็จอาจจะเป็นแรงกดดันที่ทำให้เกิดความรุนแรงอย่างที่ไม่คาดคิดติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
อาหารมื้อสุดท้ายของครอบครัวหอมชงที่ได้ร่วมโต๊ะอาหารร่วมกันเมื่อค่ำวันที่ 3 เมษายน ยังวางอยู่บนโต๊ะอาหารในสภาพเดียวกับวันเกิดเหตุ ทรัพย์สินทุกอย่างในบ้านพักครอบครัวหอมชงยังเป็นไปเช่นเดียวกับในวันเกิดเหตุ ไม่มีใครเข้าไปจัดการหรือทำความสะอาดภายในบ้าน เป็นเวลากว่า1 สัปดาห์ที่คนในบ้านหลังนี้ทั้ง3คนถูกฆาตกรรม การสอบสวนคดีนี้ทำให้ถูกตั้งคำถามว่าอะไรคือสาเหตุอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวถึงขั้นวางแผนจ้างวานฆ่าคนในครอบครัวเดียวกัน
อาจจะเป็นตัวที่บอกได้นะครับเหมือนกับว่าเป็นฝรั่งอาจจะบอกว่าเป็นทรายหรือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่เตือนให้ในสังคมเนี่ยเริ่มจะต้องตระหนักรู้แล้วล่ะว่า มันไม่ใช่เกิดแค่นี้นะครับมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราพูดโดยรวมๆอาจจะบอกว่าอยู่ในภาวะเสี่ยง นะครับคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับนะต่อปรากฏการณ์แบบนี้นะครับคือหมายความว่า เด็กเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะรับกับความเปลี่ยนแปลงพวกนี้นะครับแล้วเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีผล
ผู้ก่อเหตุลงมือฆ่าร้อยตำรวจโทธรรมนัสหอมชงลูกชายคนโตของบ้านนี้ที่ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง เช่นเดียวกับอีกจุดที่พบศพนางวนิดาหอมชงในห้องที่อยู่ติดกัน และที่ชั้นบนของบ้านในห้องนอนของพันเอกวิชัยหอมชงพบรอยคราบเลือดติดตามผ้าปูเตียงและผ้าห่ม แต่ของประดับภายในห้องนอนของพันเอกวิชัยแสดงได้อย่างชัดเจนว่าพันเอกวิชัยมีความภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนโตที่ประสบความสำเร็จจากนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 66 ญาติของครอบครัวนี้ยืนยันว่าอาชีพทหารและตำรวจถือเป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัว และสอดคล้องกับคำให้การของลูกชายคนเล็กที่ให้การว่ามีปัญหากับพ่อเพราะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารไม่ได้
เรามองในเรื่องของทฤษฎีเรียกว่าตรีตา ทฤษฎีตรีตาเนี่ยนะครับ พื้นฐานอันหนึ่งคือเขามองว่าปฏิกิริยาที่ให้ต่อคนเนี่ยนะเป็นตัวที่มีผลค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราพยายามบอกว่าเราไม่อยากให้ ประนามเด็กหรือพูดเด็กหรือตำหนิเด็กมากเกินไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นการตอกย้ำและก็ตรีตา
นักวิชาการด้านอาชญาวิทยายืนยันว่าทุกครอบครัวต้องวางแผนปลูกฝังวิธีคิดให้กับเยาวชน นอกจากนั้นบทลงโทษในความผิดลักษณะนี้อาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอีก
ผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะต้องมาดูว่าเราจะแก้ไขเด็กที่ เริ่มอย่างนี้ได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงค่อนข้างเยอะ นะครับนะก็คือตอนนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ละนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องเขาใช้ว่า proactive ต้องทำงานในเชิงรุกแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเราเห็นหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาเริ่มที่จะคุยกันคือวางแผนนะฮะวางแผนอนาคตว่าเด็กรุ่นใหม่หรือ next generation ของเขาเนี่ยนะครับควรจะปั้นหรือควรจะพัฒนาไปรูปแบบไหน นะครับนะทุกวันนี้ของประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะปล่อยอิสระ
ย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนมีนาคม เหตุการณ์สมาชิกในครอบครัววางแผนฆาตกรรมคนในครอบครัวเดียวกันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี เมื่อเกิดเหตุฆาตกรรม3ศพในบ้านหลังหนึ่ง ภายหลังการจับกุมผู้ต้องหาสังคมจึงได้รู้ว่าผู้ก่อเหตุในครั้งนั้นคือลูกชายคนโตของครอบครัวนี้ อุรชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน